การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านเลยเนาะ วันนี้มาพบกับโค้ชน้ำชา วันนี้เดี๋ยวออกออเดอร์ให้ได้ชมกัน อุ๊ย เห็นจุดนี้ขอก่อนแล้วกัน โอ้ ลงหลายรอบแล้วนะ ได้ไหม อยากซื้อลงนะคะ จุดนี้แต่ว่าเขาลงไปละ ไม่น่าย่อแนวอยู่ตรงนี้ อีกรอบหนึ่งไหมล่ะ ย่อถึงเส้นเหลืองกดซื้อลงหนึ่งแท่ง แท่งนี้ย่อไหม ราคานี้ได้ โอเค ไม่ย่อปล่อยเข้าไปค่ะทุกคนจริงจริงๆย่อแล้วนะเมื่อกี้ โอเค มาพบกับเราเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะออกออเดอร์ให้ได้ชมกันด้วยเงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงาย แล้วก็เทคนิคหลังจีบที่เราเพิ่งทำอีบุ๊กออกมาได้ ไม่นานมานี้นะคะ แต่ผ่านการ test ระบบมาค่อนข้างนานเหมือนกัน win rate ค่อนข้างสูงเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกออเดอร์ให้ได้ชม และก็วิเคราะห์ออเดอร์ให้ได้ชมกันสดๆเลยนะคะทุกคน โอเค วันนี้ขอเปิด 4 คู่ใน 1 หน้าต่าง แต่เปิดหลายๆหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะ 5 4 20 คู่เนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไล่หาออเดอร์กันเลยนะคะ วันนี้ขอใช้แผนเดิมนะคะทุกคน ใช้แผนชนะ 2 ไม้ติดปิดงาน แพ้ 2 ไม้ติดปิดงาน ชนะ 2 ไม้ติดปิดงาน ถ้ามีแดงขั้นอาจจะลากถึง 5 ออเดอร์ แต่นั่งเทรดไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะคะ โอเค ตอนนี้ 11 โมงนะคะ ก็ โอเค เราจะนั่งเทรดจนถึงเที่ยงนะ แต่ถ้าปิดงานก่อนก็คือปิดคลิป โอเคนะ โอเค วันนี้เนาะ เดี๋ยวเราหาออเดอร์กันเลย อันนี้น่าสนใจนะคะ ทิ้งไส้แล้ว โอเค ชนแนวแล้วค่ะ โอ้ อย่าพึ่ง แท่งนี้ขอให้ปิดเป็นแท่งแดงนะ แท่งต่อไปเดี๋ยวเราจะซื้อขึ้นนะทุกคน ไม่แดง โอเค ลงมาอีกรอบนึงนะคะ จุดนี้ได้อยู่นะทุกคน น่าจะขึ้นเขียวให้อีกหนึ่งแท่งเนาะ มาสิ ได้ไหมล่ะ จริงๆ confirm เราต้อง เป็น โอ้ ได้ราคา grid ทุกคนมาลุ้นกันออเดอร์นี้นะ ขอให้ปิดเป็นแท่งสีเขียวนะทุกคนนะ จริงๆ แท่ง confirm ของเราแท่งนี้มันควรที่จะเป็นแท่งสีแดงนะคะ สีแดงทิ้งไส้ชนเส้นขอบ KC นะคะ แท่งนี้เราถึงจะซื้อขึ้น แต่อันนี้นะคะ ก็เห็นกระโดดขึ้นนะ น่าจะขึ้นเขียวให้เราอีกสักหนึ่งแท่งไหมนะคะ ชนแนวซ้ายแล้วด้วยนะทุกคนนะ ราคาเราได้ไม่ดีนะ ถ้าเราได้ราคานี้อาจจะรอดขึ้นไป นิดเดียวลูก โอเค สวยค้างไว้ขึ้นไป โอเค โอเค แท่ง confirm แท่งนี้นะ ในกลุ่มถามกันบ่อยมาก ควรจะเป็นสีอะไรนะคะ ถ้าแดงเทลงมายาวๆแบบนี้ ทิ้งไส้ก็ต้องเป็นสีแดงนะคะ ถ้าแท่งนี้สีแดง แท่งนี้จะขึ้นเขียวยาวเลยนะทุกคนนะ จุดนี้เป็นจุด follow ขา ไม่ใช่ จุดเทคนิค หลังจีบคว่ำมานานแล้วนะคะจุดนี้ก็จะมีเงื่อนไขคือเห็นไหมคะ MACD 3500 ก็ทำการตัดมานานแล้ว ถ้าจบแท่ง confirm ปุ๊บนะคะเส้นสีน้ำเงินนี้จะหักขึ้นทันทีนะคะ MACD 12 26 9 นะคะก็จะทำการ โค้งขึ้นไปนะทุกคนนะ แต่ถ้าเขาฉีกนั่นแปลว่าเขามีแรงลงต่อนะคะทุกคนนะ โอเคออเดอร์นี้ก็สามารถเอาชนะได้ แต่อย่าลืมนะคะว่า confirm ของเราถ้าจะซื้อขึ้นแท่ง confirm ต้องเป็นสีแดงทิ้งไส้เท่านั้น จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่กำลังสังเกตการอยู่ว่าจะสามารถที่จะอิงตรงไหนได้เพิ่มเติมไหม แต่บางจุดบางทีนะ จุดนี้ก็สามารถลงแดงต่อได้นะทุกคนทำไมต้องเป็น confirm สีแดงก็เพราะว่าเรา test มาแล้วว่าถ้าเป็น confirm สีแดงทิ้งไส้ยาวๆ ชนเส้นขอบและชนแนวซ้าย นั่นแปลว่าแท่งถัดไปมีโอกาสขึ้นเป็นแท่งสีเขียวให้เรา 1 แท่งเนาะโอเคออเดอร์แรกชนะไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ หาออเดอร์ต่อไปกันเลยนะคะ จริงๆนั่งเทรดไม่น่าถึงชั่วโมงหรอกค่ะนะคะก็ออเดอร์มันมาค่อนข้างไวอ่ะเดี๋ยวหาออเดอร์กันเลยเนาะ บวกหนึ่งค่ะทุกคน จะพยายามออกออเดอร์ให้ได้ทั้งเมื่อกี้หลังจีบเนาะเดี๋ยวเราจะ พยายามหาจีบให้แล้วกัน แต่บางครั้งนะคะ จุดไหนมาก็จัดได้เลยเนาะ แต่ก็อยากออก จุดหลังจีบ แล้วก็จุดจีบให้ได้ดู โอ้ จุดนี้ ทะลุแนวนะ แค่นี้น่าจะลงแล้วค่ะ เนี่ย ติดแถวกิจนี้ ไม่แน่ใจนะอัดคลิปวันนี้ว่าจะมีเสียง พัดลมเข้ามาด้วยไหม วันนี้เปิดพัดลมนะทุกคน ชนแนวแท่งนี้ถ้าเป็นสีเขียวเนาะ จริงๆอยากให้ปิดเขียวนะ ไม่อยากให้ปิดแดงนะคะทุกคนนะ ถ้าปิดแดงปุ๊บนะคะ แท่งต่อไปมีโอกาส ขึ้นต่อและลงต่อได้เช่นกันปิดประมาณนี้แหละ ขึ้นไป ไม่ทิ้งไส้นะทุกคนปล่อยเข้าไปก่อน โอ้จุดนี้ follow ได้ ไปแล้ว ก็พยายามจะคัดออเดอร์ให้ได้แม่นที่สุดนะคะทุกคนเนาะก็ดูเงื่อนไขให้ครบนะคะ อย่าเพิ่งลงได้ไหม confirm สวย แต่เงื่อนไขไม่ได้ ก็เทคนิคทุกเทคนิคนะคะ ไม่มีเทคนิคไหนที่สามารถทำกำไรได้ 100% นะคะ จะออกออเดอร์ตามเงื่อนไขทุกข้อก็ดีนะคะ ส่วนมากเนาะ ถ้าเจอกราฟจังหวะที่สวิงกดไม่ได้ราคาที่ต้องการ ก็แพ้ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนฉะนั้นแล้ว ถ้าจะลงทุนก็ให้วางแผนการลงทุนให้ชัดเจน แผนการเทรดชัดเจน ออกออเดอร์เท่าไหร่ ออกกี่ออเดอร์ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็วางแผนกันให้ดีเนาะ ที่สำคัญวินัยนะคะ วินัยนี้ต้องฝึกกันทุกวันเลยทีเดียวนะทุกคน จุดนี้ขึ้นสูงมากเลยอ่ะ อุ้ยได้อยู่ มาลงมาสิมา มีเนื้อที่ให้วิ่งขึ้นนิดนึง โอเคทุกคน แต่ชนแนวตรงนี้นะคะ แต่เรามองว่าเขาจะน่าจะเป็นแนวประมาณนี้นะ นี่ขึ้นให้ได้อยู่ไป เธอปิดเหนือเส้นกริดไปแล้ว เดี๋ยวตีเส้นกริดให้ดูเนาะ เธออยู่เหนือเส้นกริดแล้วนะจ๊ะ เธอต้องปิดเหนือเส้นกริดให้ฉันหน่อยก่อน เนี่ยค่ะทุกคนเขาปิดไม่เปิดเหนือเส้นกริดเราก็เลยมองว่าเขาน่าจะวิ่งขึ้นต่อได้นะคะ เอาสิ 18 วิ ขอเป็นแท่งเขียวๆให้ชื่นใจก่อนเลย จริงๆเรามองว่าเขาน่าจะวิ่งถึงเส้นขอบ KC ได้นะทุกคนนะ นิดนึง โอ้ราคาดีสวยๆ โอเค ข้อดีของการรอย่อรอให้ชนเส้นเหลืองแล้วค่อยกดนะคะ จริงๆแล้วเรามองว่าเขาน่าจะปิดเป็นแท่งเขียวได้ยาวกว่านี้เนาะโอเค ปิดคลิปไว้อีกแล้วนะคะทุกคนเนาะก็ตามเงื่อนไขของเทคนิคจีบหงายในจุด follow trend นะคะขึ้นมาพักตัวขึ้นต่อพักตัวขึ้นต่อแท่งเขียวกลืนกินมีสัญญาณบอกชัดเจนนะคะ MACD ค่านี้ก็ฉีกค่านี้ก็มีแนวโน้มเหมือนจะลงเนาะแต่ไปเกือบจะไปปลายแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ออกออเดอร์ตามเงื่อนไขนะคะดีดไปแท่งไม้รอย่อกด ชนเส้นเหลืองแล้วกดซื้อขึ้นหนึ่งแท่งโอเคถ้าปิดเหนือจุดที่เราออกออเดอร์ก็สามารถชนะทำกำไรได้ข้อดีของ binary เนาะโอเควันนี้ชนะ2ไม้ติดปิดงานเราเทรดไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะประมาณ10 กว่านาทีนะทุกคนใช่ไหม เรามาประมาณ 11 โมง 11 นาทีไหมอ่ะเราคิดว่าจะเทรดไปถึง เที่ยงแต่ไม่ถึงเนาะเห็นไหมฮะเทคนิคจีบเพิ่มจีบหงายและเทคนิคหลังจีบหาออเดอร์ได้ค่อนข้างไวไม่ต้องรีบเนาะบอกตัวเองนะฮะก็วันนี้ก็ปิดกำไรเท่านี้ค่ะไม่สแกนเทรดของโค้ชน้ำชาเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณเนาะโอเคใครนะคะที่ยังหาท่าไม้ตายไม่เจอนะคะก็ลองมา เอาเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายหรือเทคนิคหลังจีบไปลองใช้ดูนะคะเป็นเทคนิคที่หาออเดอร์ได้ค่อนข้างไวและมี win rate ค่อนข้างสูง ตอนนี้เราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายแล้ว หรือถ้าใครอยากรับเป็นโปรฟรีนะคะก็มีแบบฟรีแบบไม่เงื่อนไขนะก็สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะทุกคนนะแล้วก็ที่สำคัญเราเปิดคอร์สให้จองเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะช่วงนี้เปิดเดือนหนึ่งอาจ จะรับไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคนนะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีลักษณะของการ plan เที่ยวบ้างนะคะมีแต่ยังเปิดสอนอยู่นะคะทุกคนนะก็ สามารถจองคิวล็อกคิวได้ตามที่สะดวก แต่ถ้าชนตารางก็ ต้องเลื่อนนะคะทุกคนนะก็เปิดคอร์สให้ได้จองเรียนมีบุ๊กนะคะแล้วก็มีส่วนของ สคริปต์ต่างๆแจกให้อยู่ในกลุ่มนะคะแล้วก็เรามีกลุ่มไลน์ตรวจการบ้านให้ทุกวันเสริมทักษะให้ทุกวันเลยโอเควันนี้เราคงต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้ได้ชมสำหรับสมาชิกเทรดง่ายๆของเราก็พยายามติดตามคลิปการออกออเดอร์ต่างๆนะคะวิธีการออกออเดอร์ยังไงให้ได้ราคาดีพยายามเก็บรายละเอียดให้ได้เนาะแล้วก็โค้ชจะไป เสริมทักษะให้ในกลุ่มอีกทีนะโอเค สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนอย่าลืมนะ กดแชร์ให้โค้ชด้วยนะคะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะโอเคค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีและสามารถประสบความสำเร็จในด้านการเทรด แบบมั่นคงและยั่งยืนโอเคโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะและเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะสามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะและมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะพิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะเราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะสิ่งเหล่านั้นนะคะจะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไปลับมีดไปเรื่อยๆมีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัยอันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเราทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขโชคดีตลอดไปเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ